ข้อมูลจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ พบว่า คนไทยกว่า 1.5 ล้านคน มีภาวะกระดูกบาง หรือเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนนะคะ รู้หรือไม่ว่า 4 พฤติกรรมนี้เสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนนะคะ มาดูกันนะคะว่าอะไรบ้าง 1. เรารับประทานพวกโซเดียมมากเกินไปนะคะ โซเดียมจะมีอยู่ในพวกอาหารที่เป็น snack หรือพวกขนมกรุบกรอบ หรืออาหารที่เป็นของหมักของดอง พวกนี้โซเดียมจะสูงนะคะ เวลาเรารับประทานโซเดียมในปริมาณมากเนี่ยร่างกายก็ต้องขับโซเดียมออกจากร่างกายผ่านไตนะคะ ในขณะที่ขับโซเดียมออกจากร่างกาย แคลเซียมก็จะถูกขับออกไปด้วยนะคะทำให้ร่างกายเรามีปริมาณแคลเซียมน้อยลง เกิดภาวะกระดูกบาง เสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนได้ง่ายนะคะ 2. ดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนเป็นประจำนะคะ คาเฟอีนนี่จะลดการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้ แถมถ้าเราทานคาเฟอีนในปริมาณที่มากนะคะ หรือบ่อยๆนะคะ ร่างกายจะสูญเสียแคลเซียมออกมากเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายต้องขับคาเฟอีนออกทางไตนะคะ แล้วก็จะขับแคลเซียมออกด้วยนะคะ ยิ่งขับออกมากนะคะ ร่างกายก็จะสูญเสียแคลเซียมมากนะคะทำให้ร่างกายเราขาดแคลเซียมนะคะ 3. ดื่มน้ำอัดลมบ่อยแล้วก็เป็นประจำนะคะ น้ำอัดลมเนี่ยจะมีกรดฟอสฟอริกนะคะ ซึ่งจะไปรบกวนภาวะสมดุลของแคลเซียมในร่างกายนะคะ ถ้าเราทานน้ำอัดลมมากๆนะคะ ร่างกายก็จะขาดภาวะสมดุลแคลเซียมมากนะคะ แล้วโอกาสที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนก็มากขึ้นด้วยนะคะ 4. ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ แอลกอฮอล์จะลดการดูดซึมแคลเซียมในร่างกายได้ โดยแอลกอฮอล์จะไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมจากอาหารที่ลำไส้เรานะคะ ส่งผลต่อการทำงานของตับอ่อนและวิตามินดีด้วยนะคะ ซึ่งวิตามินดีนี่มีส่วนสำคัญในการดูดซึมแคลเซียมนะคะ ถ้าร่างกายเราขาดวิตามินดี ก็ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรจะลดละหลีกเลี่ยง หรือก็ทานให้มันน้อยลงนะคะ เพื่อลดภาวะเสี่ยงต่อกระดูกพรุนทำให้กระดูกเราแข็งแรงนะคะ